ในพื้นที่ห่างไกล รอยต่อจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษ ยังมีพื้นที่แห่งการเรียนรู้ ปลอดภัย ให้โอกาสอย่างเท่าเทียม และสร้างความสุข ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณภาพ และมาตรฐาน มีคุณธรรม สร้างสรรค์นวัตกรรม นำเทคโนโลยี สู่การพัฒนาทักษะอาชีพ บนพื้นฐานความพอเพียง โรงเรียนหนองคูวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร จัดการศึกษาโดยยึดหลักการมีส่วนร่วม บ้าน วัด โรงเรียน ภายใต้กรอบมาตรฐาน การปฏิบัติงานโรงเรียนมัธยมศึกษา โดยแบ่งเป็น 4 กลุ่มงาน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้าพเจ้านำนโยบายการจัดการศึกษา เรียนดี มีความสุข สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนวัตกรรม 5P to 5Q Model เป็นแนวทางในการพัฒนานวัตกรรม NK to S IAI Model สู่การปฏิบัติภายใต้ทฤษฎีระบบและวงจรคุณภาพ PDCA ตามองค์ประกอบและตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าริเริ่ม พัฒนา และเป็นผู้นำในการบริหารวิชาการ การพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพและมาตรฐาน ด้วยกระบวนการ PLC นวัตกรรมการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ SLCAIS Model ครูมีนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองเต็มศักยภาพ ผู้เรียนมีทักษะอาชีพ มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีผลงานเผยแพร่สู่สาธารณชน จบการศึกษาระดับการศึกษาภาคบังคับ และการศึกษาขั้นพื้นฐาน 100% โรงเรียนมีรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ที่เผยแพร่ให้สาธารณชนทราบ เพื่อพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารงานภายใต้กฎหมาย ระเบียบที่กำหนด โดยยึดหลักธรรมาภิบาล จรรยาบรรณและมาตรฐานวิชาชีพ ส่งเสริมครูและบุคลากร ให้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงานอย่างเท่าเทียมกัน มีการบริหารงบประมาณ พัสดุและสินทรัพย์ ที่ตามแผนปฏิบัติการประจำปีอย่างเป็นระบบ โดยยึดระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดความคุ้มค่า โปร่งใส มีส่วนร่วมและตรวจสอบได้ ครูมีขวัญกำลังใจและการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะ อุตสาหะ มีศักยภาพในการทำงานเป็นทีม ครูมีความรู้ด้านงานการเงินและงบประมาณ ปฏิบัติตามระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด บริหารงานตามแผนปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้รับความร่วมมือจากชุมชน และมีความสัมพันธ์อันดีในการอยู่ร่วมกัน บนพื้นฐานของวิถีชุมชนที่ดีงาม สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนมีความปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน นักเรียนและผู้ปกครองพึงพอใจในการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียน นักเรียนได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง เท่าเทียม และทันท่วงที ได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเอง มีทักษะอาชีพ มีรายได้ระหว่างเรียน และนำความรู้ไปใช้ได้จริง โรงเรียนมีเครือข่ายร่วมมือจากผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการดูแลนักเรียน และแก้ปัญหาร่วมกัน มีผลการประเมินคุณภาพการจัดการศึกษาตามมาตรฐานโรงเรียนมัธยมศึกษาในระดับมากที่สุด มีการประสานความร่วมมือกับชุมชน เพื่อระดมทรัพยากรทางการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนอย่างสม่ำเสมอ มีระบบควบคุมภายในในการปฏิบัติงาน มีการบริหารจัดการสภาพแวดล้อมให้มีความมั่นคง ปลอดภัย สะอาด ถูกสุขลักษณะ และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการสร้างความเข้าใจในการดำเนินงานหลากหลายช่องทาง มีคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครอง เพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยนวัตกรรม HEART Model ด้านบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าริเริ่มการบริหารจัดการสถานศึกษาตามกรอบทฤษฎีระบบและวงจรคุณภาพ PDCA สู่การพัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา NK2S IAI Model บูรณาการสู่การจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพและทักษะอาชีพของผู้เรียน ด้วยนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ SLCAIS Model และนวัตกรรม HEART Model ดูแลนักเรียนด้วยหัวใจ ครูมีความเข้าใจ สามารถพัฒนาและใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพ และส่งเสริมนักเรียนให้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ นักเรียนสามารถเรียนรู้ร่วมกับชุมชน มีผลงานที่เกิดจากการเรียนรู้ บูรณาการทักษะอาชีพ โรงเรียนมีนวัตกรรมในการบริหารจัดการสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของต้นสังกัด บริบทโรงเรียน วิถีชุมชน ความต้องการของนักเรียน และผู้ปกครอง ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการศึกษาภูมิปัญญา ประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น และสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียน ชุมชน และภาคีเครือข่ายเชิงรุก สู่การพัฒนาการเรียนรู้ คู่คุณธรรม พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และการมีจิตสาธารณะของนักเรียน โรงเรียนได้รับการสนับสนุนทรัพยากรในการจัดกิจกรรมของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มีบรรยากาศที่สะอาด และเอื้อต่อการเรียนรู้ นักเรียนมีพฤติกรรมในเชิงบวก มีจิตสาธารณะ มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สู่การพัฒนาตนเองด้านทักษะดิจิทัล ด้านภาษาต่างประเทศ จบการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา เพื่อนำความรู้มาใช้ในการพัฒนางาน บริหารจัดการสถานศึกษา ตลอดทั้งเป็นผู้นำแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ในชั่วโมง PLC เพื่อร่วมสร้างสรรค์งาน และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ได้นำแนวคิดและแนวทางมาปรับใช้ เพื่อพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครอง และการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน มีการพัฒนาตนเองด้านภูมิรู้ และภูมิธรรม ให้มีสมรรถนะ ในการบริหารจัดการได้ในทุกสถานการณ์ บนพื้นฐานของธรรมาภิบาล ประเด็นท้าทายที่ 1 เรื่อง การบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียน โดยใช้ SLCAIS Model จากการพัฒนางานตามประเด็นท้าทาย เกิดผลลัพธ์ดังนี้ เชิงปริมาณ นักเรียนร้อยละ 100 มีทักษะอาชีพ มีรายได้ระหว่างเรียน และสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาภาคบังคับ และการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในปีการศึกษา 2566 ผู้บริหารสถานศึกษา ครู ร้อยละ 100 มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษา และจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียน เชิงคุณภาพ นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ สามารถนำเสนอผลงานได้อย่างคล่องแคล่ว มีทักษะอาชีพ มีสุนทรียภาพ และดำรงชีวิตอย่างมีความสุข สถานศึกษาและครู มีนวัตกรรม SLCAIS Model ในการพัฒนาทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียนของนักเรียน สถานศึกษาได้รับความเชื่อถือ และไว้วางใจจากผู้ปกครอง ชุมชน และได้รับรางวัล หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี 2567 จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ประเด็นท้าทายที่ 2 เรื่อง การพัฒนาการบริหารจัดการ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้รูปแบบ Heart Model การพัฒนานักเรียนด้วยหัวใจ จากการพัฒนางานตามประเด็นท้าทาย เกิดผลลัพธ์ดังนี้ เชิงปริมาณ นักเรียน100%ได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างรอบด้าน และสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร ครู ผู้บริหารสถานศึกษา100%มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เชิงคุณภาพ นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีทักษะอาชีพ สถานศึกษามีนวัตกรรม Heart Model ดูแลนักเรียนด้วยหัวใจ จากความมุ่งมั่นและตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ เรียนรู้จากปัญหา พัฒนาจากความร่วมมือ ทั้งนี้เพื่อให้โอกาสทางการศึกษาของลูกๆหนองคูวิทยา ได้เรียนรู้อย่างมีความสุข
ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ ก็คงไม่เกินมือเรา